สวัสดีครับท่านผู้ชม ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวพาท่านไปวัด ป่ากล้วย นะครับ ที่ จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ไป เที่ยววัดป่ากล้วย นะครับ พาท่านไป กราบท่านท้าวเวสสุวรรณ ครับมาทักทาย พี่จำปาพี่สบายแก้วนะครับ นี่ครับเป็นตู้บริจาคนะครับ ร่วมบุญบูชาก็มีดอกไม้ธูปเทียน ชำระหนี้สงฆ์ วัดอัมพวัน หรือวัดป่ากล้วย โดยมีพี่สบายแก้ว พี่จำปานะครับจะเป็นสะพานบุญ ให้นะครับ ก็มีหลายท่านนะครับไปนำชุด สีต่างๆสวยงามนะครับ มา ให้กับพี่ สบายแก้วและพี่จำปาได้สวมใส่นะครับ ก็เลือกใส่นะครับเป็นเครื่องประดับตกแต่ง ก็มี นี่ก็คือ พี่จำปานะครับก็มีเครื่องประดับตกแต่ง นะครับเครื่องมุกโอ้โหสวยงามมากนะครับ มีโต๊ะเครื่องแป้ง มีดอกไม้สีแดง น้ำสีแดงนะครับอันนี้พี่ สบายแก้วนะครับ พี่สบายแก้วจะสวมมงกุฎ นะครับสวยเป็นคนสวยอยู่แล้วนะครับ สวยอยู่แล้วมีโต๊ะเครื่องแป้งให้ ให้ได้ตกแต่ง เพิ่มความงามขึ้นไปอีกเนาะ พี่สบายแก้ว พี่จำปา ให้โชคให้ลาภ ให้เลข กับผู้ที่มาเยี่ยมมาชมเด้อแล้วก็ FC ต่างๆขอให้ท่านได้โชคดีด้วยส่ง ความโชคดีให้กับ FC ต่างๆด้วยนะครับพี่สบายแก้ว และพี่จำปานะครับ นี่นะครับ พอได้ดู ไปดูตรงนี้แล้วก็ ไปดู ตัวเลขกันนะครับว่า จะเป็นตัวเลขตัวไหนดีนะครับ ตาดีได้ นะครับ จะโชคดีกันทุกคนแล้วแต่ ดวงชะตาชีวิตของแต่ละท่านนะครับมันบอกกันไม่ได้มันแข่งกันไม่ได้วาสนาเนาะ <laughs> ยังไงก็ขอบารมี พี่จำปาและพี่สบายแก้ว ได้แผ่บารมี คุ้มครองให้ FC ทุกท่านได้มีโชคดี ได้เงิน ได้เงินได้โชคดีเอาไปดูตัวเลขกันนะครับ ตัวเลขเป็นยังไงเอ่ยอ้าวใครตาดีก็ได้ตา ดีไม่ดี <laughs> ดูตรงไหน ดูตรงไหนตรงนี้เนาะ ชัดไหมครับ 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 <laughs> น่าจะชัดนะ นี่ เนื้อทูบอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ นี่นะ ชัดไหม <laughs> ดูชัดๆนะครับ นี่ก็เป็นว่า ทางพี่สบายแก้ว และพี่จำปาได้มอบตัวเลขให้แล้วนะครับเอาดูบรรยากาศ บริเวณใกล้ๆนะครับ จากท้าวเวสสุวรรณ อันนั้นเป็นท้าวเวสสุวรรณ ไปทางหันหน้า มาทาง พี่สบายแก้วและพี่จำปานะครับ ท้าวเวสสุวรรณ นะครับ เห็นรถแห่ไหม แสงสะท้อนเนาะ แสงสะท้อนมองไม่เห็นอันนี้เป็น โบสถ์ น่าจะเป็นโบสถ์ที่สร้างใหม่นะครับ ก็มีกุฏิ ที่หลังโน้นนั่นก็เป็นศาลา อภิธรรม นะครับ ศาลาอภิธรรม เป็นวัดที่ ยังเป็นชนบทอยู่นะครับ ชนบทอยู่ ครับ ทางเข้านะครับ วัดอัมพวัน ครับ ก็ขออนุญาต ลง คลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม ยังไงก็ให้กำลังใจ กับสุทธิชัย ชาแนลนะครับเพื่อจะได้ ถ่ายทอด เรื่องราวต่างๆให้ท่านได้รับรู้รับชมกันนะครับ ก็จะพยายาม สรรหาสิ่งที่เป็นประโยชน์สำหรับท่านนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ